คุณยายเนาะ เข้าป่าเห็ด โอ้ ครับ เข้าป่าเห็ด เข้าป่าเห็ด บ่ได้เห็ด คุณยายได้ผักอีหลอกเมือบ้านนำ แต่เก่าเห็ดมันสิออกอันนี้ เห็ดหยังแน่ครับนี่ครับ
โอ้ย ยามคนดำนาพุ้นน่ะเห็ดออก
โอ้
ดำไฮ่ดำนา ได้เอาอีหลอกก็มันจะกิน
ขี่อันซาเล้งมาบ่ครับ
เออ ขี่ซาเล้ง
มาผู้เดียวเลยบ่เบียงใหญ่
มากับหลาน
โอ้
ไปไสบุญ เข้าไปทางไหนบุ อีหลอกเต็มรถอยู่นี่
ผักอีหลอกพี่น้อง
อีหลอกนี่ล่ะ มันสิได้กินแล้วแลงแล้วง่าย
เอาไปแกงใส่อันหน่อไม้บ่ครับ
ใส่หน่อไม้แน่ ใส่เห็ดแน่ ไปนี่ก็ไปซื้อเห็ดตลาด
ผมก็ได้ดอกกระเจียวมาจักหน่อยหนึ่งแล้ว กระเจียวก็ได้กินแต่ปลายมันแล้ว มันแก่ไปแล้ว <laughs> มาโดนแล้วบ่คุณยาย
ห่วย ประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ
ผัก อันนี้ผักอีหลอกน้อยบ่ครับเอิ้น
ฮะ
ผักอีหลอกน้อยบ่ครับ
อีหลอกน้อย เอาลำซ้ำนี่ล่ะ มันยังค่อยพอดี
ลำใหญ่ๆ กินบ่แซ่บบ่ครับ
อัน มันต้มนั่นเปื่อย อีหลอกเนี่ยแนวมันสิได้แล้วแลงแล้วง่าย
บางคนก็กินเนาะ บางคนก็บ่กินเนาะครับ
จ้า
บางคนกัน
กำละ 10 บาท แต่ซ้ำนี่หนึ่งเด้ ซ้ำยายกองไว้อยู่นี่
ครับ
เขาขาย
หาของป่าขายพร้อมบ่คุณยายนี่ ได้ขายตลาดบ่ครับ หรือหาไปกินซื่อๆ ครับ
ขายจักเทื่อ แม่นได้เห็ดเต็มกะต่านี่ก็บ่ขาย นี่เห็ดแม่กิน ยายกินบ่ทันได้หมดนี่อยู่ช่องฟรีซ
ครับ
เก็บปีกายนี่ เก็บปีกายนี่อยู่ช่องฟรีซ นึ่งเสร็จแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้ กินป่นซุปใส่ปลา
มัก บางคนก็บ่มัก บางคนก็มักเนาะครับ
จ้า ข้าวเฮานึ่งใส่บาตรยามมื้อเช้าจังซี้
ครับ
เดี๋ยวก่อนยายสิไปกิน ยายไปอุ่นใหม่ อุ่นให้มันอ่อน ลูกกินว่า แม่กินข้าวอีหยังมันก็เหนียวเหนียวว่าซั่น เอ้า กูก็เฮ็ดใส่แข้วกูนะ
<laughs> แข้วไผแข้วมันเนาะครับ
แข้วไผแข้วมันว่าซั่นน่ะ ซาสูอีหยังแขวดีซั่นน่ะ ไปนี่แม่กะไปแกง
ครับ
แกงใส่เห็ดแหน่ ใส่หน่อไม้แหน่ ก็เอาไปวัดซะตัวบัดนี้ คนกินดีแท้เด้ล่ะ เอาไปวัด
บ่ว่าแล้วครับ มันคือ
อาหารต่างๆ เด้
ครับ ใส่ปลาลงไปจักโตบ่ครับ
บ่ คันใส่อันเห็ดแล้วก็บ่ต้องใส่ปลา คันเฮาใส่ปลาแล้วก็ต้องใส่แต่ปลา บักหลานน่ะนะว่า โอ้ย เห็ดออกแล้วทั้งสำเภา ไปไปไป ไปสั่นแม่ ไปสั่น
แม่อยู่ไสครับ ยายอยู่ไสครับนี่
อยู่ทางบ้านจันทน์บ้านเสนี่
โอ้
งวดก่อนก็มาเก็บอันเห็ดเผาะอยู่ มาเคลียร์เห็ดเผาะก็ได้แกงอยู่ ได้จักคนละครึ่งโลนั่นล่ะ
ครับ
อันนี้คนมันหลาย มางวดก่อนบ่ทันมีคน เฮาเอาเงาเดียวจังซี้ ก็ได้เป็นครึ่งโลพุ้นเด้ เอาเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาอยู่
พ้อหม่องมันหลายเด้อ
พ้อหม่องมันหลาย
คันพ้อหม่องมันน้อยได้น้อยอยู่
แต่พ้อหม่องมันว่า
คันมื้อใดโชคดีเด้อ
หม่องใดกันมีตั้งแต่ห้อยคนขวด
ครับ
นี่มันก็พอแกงเลยตัวอีหลอก ไปซื้อเขามัดละ 10 บาทตัวนี้ ตอนมันออกมาใหม่ๆ ยายไปซื้อตลาดเทศบาล มัดละ 10 บาท มันเหลือแกงแล้ว กินปานใด บ่มักเนาะ บ่มักอันใหญ่ มักอันน้อยๆ จังซี้ล่ะ ไปทางเห็ดละโงกแม่แม่นสิ
ครับ
นั่นได้อยู่บ่ครับ
โอ้ย บ่ บ่
บ่ได้ดอก
ได้ยังดอกกระเจียว
ได้แต่ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวก็
แก่แล้ว
ผมก็ได้ซ้ำมันแล้วดอกกระเจียวแก่
รุ่น 80 แล้ว ดอกกระเจียวก็ได้
กินได้แต่ยอดมัน
โอ้ เนี่ย ไข่เต็มอยู่
เฮ็ดจังซี่ล่ะนี่ แต่ว่ามันคือเห็ดละโงกนี่ล่ะนี่เนาะ
แต่ว่าผมมันเห็นเห็ดปวก
บ่เห็ดละงากบ่ครับ
แม่น
นั่นล่ะบ่เอา เนี่ย เออ เห็ดปวกมันออกอยู่ ป่านี่ล่ะ ป่าเห็ดปวกจิกออกอะนะ
หลายดอก